คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตาม ตอนแนวทางของอาจารย์สุริยันฟาร์มเด้อครับผม ครับพี่น้องครับ ก็จับตาเลขในตารางของอาจารย์ให้ดีๆเด้อครับผม เลขในตารางอาจารย์นี่ งวดบางหันกับเขาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว เลขในตารางนี่คือเลขที่อาจจะออกแน่นอนครับพี่น้องเนาะที่อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจยังสีเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลข ในตารางของอาจารย์แล้วก็ อาจารย์ก็ยังจับเลขให้พร้อมก็ลองไปพิจารณาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขของอาจารย์สุริยันฟาร์ม ก่อนสิเบิ่งตัวเลขของอาจารย์แอดมินของมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้ครับผมส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภครับผมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปสอบถามแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สุริยันฟาร์มเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผม
ว่าหันได้จักหมื่นค่ะอาจารย์
บัวบ่ได้ มันบ่มักเลขศูนย์
โอ้
เลยบ่ได้
อื
ครับ
ม
ครับผม
มันมันมันมีอยู่แต่ตัดสิ่งเพิ่นบ่ค่อยมักเลขศูนย์นะ
อ๋อครับผม
งวดนี้มักบ่มักก็สิเอางวดนี้เพราะมันได้ศูนย์เขา
งวดว่าหันกับ บ่บ่ได้เนาะอาจารย์เนาะ บ่มักศูนย์ติครับผม
ครับบ่ได้ครับ
เพิ่นบ่มักศูนย์
มันเข้าอยู่แต่ในตารางแต่เลยจับบ่มี
ครับบ่เอาศูนย์ออกมา
ครับมันบ่มักศูนย์ก็เลยบ่เอาอ่ะ
ครับ ครับ งวดนี้ก็มาตามต่อคือเก่าแล้วครับผมสำหรับ
ครับ
เลขในตารางของอาจารย์ งวดวันที่สิบหก ครับ อาจารย์ก็ส่งมาให้แล้วครับผมผมแต่ว่าอาจจะให้อาจารย์อัน อัดแล้วก็อธิบายพร้อมครับผมแนวทางตัวเลข
นี่งวดว่างหันนี่เลขอาจารย์เข้าตรงๆเลย
ครับ
ครับ
ศูนย์เก้าเลขในตาราง
ศูนย์เก่าเลขในตารางเนาะน้ำเชี่ยเปิดออกมาให้เบิ่งแล้วครับผม
แต่ว่าเพิ่นเตะศูนย์ถิ่มซะเนี่ย
บ่มักศูนย์ อยู่ซื้อกันเลยนะ
ศูนย์เก้าตรงๆเลยเห็นบ่
ครับ เอา แนวทางงวดนี้เด้อครับผมบัดนี้ เตรียมพร้อมแล้วครับ
ครับผม
เลขในตารางครับเอาจะเลขวิ่งก่อนบอกครับผม
เอาครับเอาเรียก ที่ที่มากก่อนครับ
ครับผม
สี่ตัว
เลขเด่นที่ต้องมา
พร้อมแล้วอาจารย์
ครับ
ครับผม
มีศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดครับ
ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครับผม
บนล่างเด้อค่ะ
บนล่างศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด
ครับครับบุญล่าง
วันนี้ก็ตารางนะครับผม
ครับแถวแรกหนึ่งห้าเจ็ดครับ
หนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
ครับผม
ครับผม ต่อสองศูนย์สองสี่
ครับ
สองศูนย์เอ้ยศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่ครับ
ศูนย์สองสี่ครับผม
ค่ะ
ครับผม
จับคู่ค่ะอาจารย์
จับคู่ ศูนย์สี่
ครับผม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ครับผมแล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ครับ เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เลขเก้าหางครับผม
ค่ะ
วันนี้ให้อาจารย์เน้นให้เด้อครับบาทนี้
ค่ะ
นี่ก็ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ครับผม
เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดสองเจ็ดห้าครับ
เจ็ดสองครับเจ็ดห้า
สี่คู่
ครับ
แล้วก็ ช่วงนี้ก็คือมันเป็นชุดบนรางเนาะอาจารย์แต่ว่า
ครับเป็นชุดบนล่างครับ
ถ้าอาจารย์ เน้นให้นี่ว่าเน้นบนเน้นล่างได้บ่ครับผม
บนเน้นศูนย์ครับล่างเน้นเจ็ดครับ
บนเน้นติดศูนย์ล่างเน้นติดเจ็ดครับผม
ครับผม
บนเน้นศูนย์
ครับ
ล่างเน้นเจ็ดแม่นบ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าวิ่งก็จี วิ่ง วิ่งอะไรครับผมถ้าวิ่งบนวิ่งล่างนี่ครับ
วิ่งกับวิ่งบนวิ่งศูนย์ล่างวิ่งเจ็ดครับ
อ๋อครับผม
อืม
ตัววิ่งก็คือตัวเน้นที่อาจารย์จับคู่ให้พร้อมนะครับผม วิ่งบนศูนย์วิ่งล่างเจ็ดครับพี่น้อง
ครับ ครับ
สามตัวบนค่ะอาจารย์
สามตัวบน
สามตัวบนกะ นี่ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่งครับผม
ห้าเจ็ด
ครับ เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าห้าศูนย์ครับ
เก้าห้าศูนย์ครับผม
ครับผม
โอ้แนวทางเลขอะมาใกล้ๆกันเนาะน้ำเชื่อเนาะงวดนี้
เพิ่นมักศูนย์เด้บาดนี้เอางวดว่านั่นบ่มักศูนย์
ครับ
ว่ามัน เป็นคนบ่มักเลขศูนย์แต่เมื่อนี้มันคำนวณได้แต่ศูนย์หลายศูนย์ชนกันนะก็ได้
อ๋อครับผม
ได้มักบ่มักก็สิเอาไปเลยมีคนบอก
ค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> อาจารย์เลขสามตัวมักตัวใดค่ะ เน้นตัวใดค่ะ
มักห้าเจ็ดศูนย์ครับกับเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์เก้าห้าศูนย์ครับผม
ครับ
โอ้เลขอาจารย์มาบ่คือหมู่เด้
ติดศูนย์
ข้างบน เพิ่นไปผู้เดียวเด้ศูนย์บาดนี้
ครับ <laughs> ว่าหันว่าหันเขาเจ้ามาศูนย์เพิ่นบ่เอานำ
โอ้ยเพิ่นบ่มักเลขในตารางเพิ่นตรงๆเลยศูนย์เก้า
<laughs> ครับ ก็จับเกี่ยวกันกันได้เด้อครับพี่น้องถ้า เห็นเลขในตารางมักตัวใดครับผม หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สองสี่ครับผมจับเกี่ยวกัน ก็ เป็นเลขบ่หลายหางหรอกครับพี่น้องคัดออกมาได้แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม เอาอาจารย์ แอดมินก็มาแชร์กันน้ำแชร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์สุริยันฟาร์มเด้อครับผม ครับที่
ครับผมครับ
ให้แนวทางมากครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภครับอาจารย์ เอาสำหรับอ่านคลิปนี้ก็จิสวัสดีอาจารย์เด้อครับผม
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกะ พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขของอาจารย์สุริยันฟาร์มครับพี่น้อง เด่น ต้องมาเนาะพี่น้องเนาะเด่นต้องมาบนล่างนี่ครับผม จะทบทวนให้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งครับผมเด่นต้องมา ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ครับผมอาจารย์กะอาขีดเส้นใต้ที่ศูนย์กับเจ็ดเด้อครับผม สำหรับตัววิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตัววิ่งกับ วิ่งบนศูนย์วิ่งล่างเจ็ดครับผม นี่พี่น้องสำหรับเลขในตารางนี่จับตาดูให้ดีเด้อครับผม หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ครับผม อาจารย์จับคู่ให้ก็มีเน้นๆ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดห้าครับผม เน้นสี่หางแต่ว่าติดศูนย์นี่ก็เน้นบนเด้อครับผมติดเจ็ดเน้นล่างครับ สามตัวบนอาจารย์ก็ให้มา หากหางเนาะพี่น้องเนาะก็มี ห้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้า ห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าห้าศูนย์ครับผม เน้นที่ห้าเจ็ดศูนย์ เก้าห้าศูนย์ครับ นี่ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขอาจารย์งวดนี้ จังได้กับมาคือเก่าเด้อครับผมอาจารย์ก็มั่นใจโดยเฉพาะเลขในตารางครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคนถูกหวยเรื่องเงินไปกับเก่ามาเชียร์คือเก่าเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ